กรมการพัฒนาชุมชน กระทรวงมหาดไทย ร่วมกับสมาคมสื่อช่อสะอาด เครือข่ายผู้ได้รับอนุญาตให้ทดลองประกอบกิจการกระจายเสียง ภายใต้การกำกับของสำนักงานคณะกรรมการกิจการกระจายเสียง กิจการโทรทัศน์ และกิจการโทรคมนาคมแห่งชาติ หรือกสทช.ขอนำท่านเข้าสู่รายการ พช.พบประชาชน เศรษฐกิจฐานรากมั่นคง และชุมชนพึ่งตนเองได้ ภายในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า
สวัสดีค่ะท่านผู้ฟังทุกท่าน ขอต้อนรับเข้าสู่รายการพช.พบประชาชน ทางสถานีวิทยุ เครือข่ายสมาคมสื่อช่อสะอาด สี่ร้อยยี่สิบเอ็ด สถานี ทุกวันศุกร์ตั้งแต่เวลา สิบแปดจุดศูนย์ศูนย์ ถึง สิบแปดจุดสามศูนย์ นาฬิกา วันนี้ตรงกับวันศุกร์ที่ เก้า กรกฎาคม สองห้าหกสี่ กับดิฉัน นางสาวอนิถาหานภักดีนิยม พร้อมกับความเคลื่อนไหวและความก้าวหน้าของโครงการต่างๆ ภารกิจของกรมการพัฒนาชุมชน พร้อมสาระดีๆ ที่นำมาฝากคุณผู้ชมทุกท่าน ท่านสามารถติดตามข่าวสารผ่านทางสื่อออนไลน์ กรมการพัฒนาชุมชนได้ทาง เฟซบุ๊ก แฟนเพจของหน่วยงาน หรือทางเว็บไซต์กรมการพัฒนาชุมชน ดับเบิลยู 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 ดอท ซี ดี ดี ดอท จี โอ ดอท ที เอช เราอยากให้คุณผู้ฟังทุกท่านเข้ามามีส่วนร่วมในการส่งเสริมการสร้างอาชีพ สร้างรายได้ให้กับชุมชน และในวันนี้เราได้รับเกียรติจากท่านผู้อำนวยการกองการเจ้าหน้าที่ ท่านนพรัตน์ ธำรงทรัพย์ ได้มาพูดคุยถึงเรื่อง การจ้างและบริหาร พนักงานราชการเฉพาะกิจ ตำแหน่งนักพัฒนาชุมชน จำนวน สี่ร้อยหก อัตรา ในสังกัดกรมการพัฒนาชุมชน สวัสดีค่ะ ท่านนพรัตน์ อยากให้ท่านได้เล่าถึงความเป็นมาของพนักงานราชการเฉพาะกิจ ตำแหน่งนักพัฒนาชุมชน ในสังกัดกรมการพัฒนาชุมชนหน่อยค่ะ ว่ามีความเป็นมาอย่างไรบ้าง
ครับสวัสดีครับก็สืบเนื่องจากที่ เป็นที่ทราบกันดีนะครับว่าช่วงนี้เป็นช่วงของการแพร่ระบาดของโรคเชื้อติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า นะครับซึ่งในการนี้เนี่ยก็ส่งผลกระทบต่อวิถีชีวิตและก็ความเป็นอยู่ตลอดจน การทำงานของของ ผู้คนโดยทั่วไปนะครับบางบางส่วนก็ประสบปัญหากับการถูกเลิกจ้างนะครับบางส่วนก็เพิ่งจบการศึกษามาก็หางานทำลำบากนะครับตรงนี้เนี่ยรัฐบาลได้ให้ความสำคัญนะครับในการที่จะ ดูแลคนกลุ่มนี้นะครับให้มีงานทำให้มีการจ้างงานจ้างสร้างงานสร้างอาชีพสร้างรายได้ให้เกิดขึ้นกับพี่น้องประชาชนนะครับคณะกรรมการบริหารพนักงานราชการนะครับหรือว่าคพล.ก็เลย ได้มีการประชุมนะครับแล้วก็มีมติเห็นชอบแนวทางวิธีการดำเนินการจ้างพนักงานราชการนะครับอ่าแล้วก็ กำหนดออกมาทั้งสิ้นเนี่ย หนึ่งหมื่น อัตรานะครับโดยกระจายสัดส่วนของการดำเนินการเนี่ยว่า จำนวนเนี่ยให้กับส่วนราชการต่างๆนะครับได้ไปดำเนินการจ้างพนักงานราชการในจำนวน หนึ่งหมื่น อัตรานะครับซึ่งในส่วนนี้เนี่ยกระทรวงมหาดไทยเรานะครับได้รับ อนุมัติตำแหน่งมาทั้งหมด หนึ่งพันสองร้อยสิบแปด อัตรานะครับซึ่งก็มอบให้กับทางสำนักงานปลัดกระทรวงมหาดไทย สี่ร้อยหก อัตรานะครับให้กับกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยอีก สี่ร้อยหก อัตรา แล้วก็สุดท้ายก็เป็นกรมการพัฒนาชุมชนนะครับอีก สี่ร้อยหก อัตรานะครับก็เลยเป็นที่มาที่ไปว่าวันนี้เนี่ยจะมีการเกิดการจ้างงานในเรื่องในส่วนของพนักงานราชการเฉพาะกิจในตำแหน่งต่างๆนะครับทั้งสามส่วนราชการในส่วนของกระทรวงมหาดไทยที่ผมได้นำเรียนไปนะครับครับผม
ค่ะ และท่านผอนะคะ มีแนวทางการดำเนินงานการจ้างพนักงานราชการเฉพาะกิจนี้ มีแนวทางอย่างไรบ้างอะคะ
ครับในส่วนนี้นะครับขณะนี้เนี่ยทางกระทรวงมหาดไทยนะครับได้มอบหมายให้สำนักงานปลัดกระทรวงมหาดไทยนะครับได้ ร่วมกับทางกรมการพัฒนาชุมชนและกรม ป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยนะครับได้ บูรณาการในเรื่องของการรับสมัครร่วมกันนะครับก็คือมอบหมายให้ทาง แต่ละจังหวัดนะครับกระจาย สัดส่วนเป้าหมายของการดำเนินการเนี่ยการจ้างงานเนี่ยไปยังจังหวัดต่างๆนะครับซึ่งสัดส่วนที่เราดำเนินการแบ่งเนี่ยเราแบ่งตามขนาดของจังหวัดนะครับไม่ว่าจะเป็นขนาดเล็กขนาดใหญ่นะครับขนาดเล็กถึงขนาดกลางเนี่ยเรา ให้ มีการจ้างพนักงานราชการเฉพาะกิจเนี่ยจังหวัดละห้าอัตรา นะครับส่วนจังหวัดขนาดใหญ่นะครับได้รับการจัดสรรกรอบอัตราพนักงานราชการจังหวัดละหกอัตราจังหวัดขนาดใหญ่ก็ผมยกตัวอย่างนะครับเช่น เช่นกำแพงเพชรตากนครสวรรค์สารคามมหาสารคามนะครับสงขลาเชียงใหม่เชียงรายเพชรบูรณ์แม่ฮ่องสอนลำปางกาฬสินธุ์ขอนแก่น ชัยภูมินครพนมนครราชสีมาบุรีรัมย์ร้อยเอ็ดศรีสะเกษนครสกลนครสุรินทร์หนองคายอุดรธานีอุบลราชธานีกาญจนบุรีนครศรีธรรมราชและจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับซึ่งจังหวัดที่ผมได้เอ่ยนามไปเนี่ย ก็จะได้รับการจัดสรรโควต้าพนักงานราชการที่จะต้องดำเนินการจ้างเนี่ย หกอัตรานะครับส่วนจังหวัดอื่นๆนะครับที่ไม่ได้เอ่ยถึงเมื่อสักครู่เนี่ยก็จะได้ห้าอัตรา ในกระบวนการดำเนินการเนี่ยก็จะมอบหมายให้ทางจังหวัดนะครับโดยท่านผู้ว่าราชการจังหวัดเนี่ยได้มีการประกาศรับสมัครนะครับประกาศรับสมัครสำหรับ บุคคลที่มีคุณสมบัติที่จะสามารถสมัครเข้ามาเป็นพนักงานราชการเฉพาะกิจในครั้งนี้ได้เนี่ยก็อย่างต่ำก็ต้องมีคุณวุฒิ ปริญญาตรีนะครับไม่ได้จำกัดสาขานะครับ แต่ละสาขาทุกสาขานี่สามารถที่จะไปสมัครได้ นะครับโดย ในการดำเนินการรับสมัครนี้เนี่ยเราจะเริ่มตั้งแต่วันที่เก้าถึงวันที่สิบหกกรกฎาคมนะครับเพราะฉะนั้น ก็เรียนไปยังพี่น้องประชาชนนะครับนิสิตนักศึกษาที่เพิ่งจบการศึกษานะครับ ตลอดจนผู้ที่ว่างงานอยู่ในขณะนี้นะครับถ้าหากว่ามีความสนใจในการที่จะเข้ามาทำงานราชการนะครับโดยเป็นตำแหน่งพนักงานราชการเฉพาะกิจ นะครับ ในสามหน่วยงานที่ผมได้นำเรียนไปนะครับท่านก็สามารถที่จะไป สมัครได้นะครับโดยการสมัครครั้งนี้เนี่ยเราให้ เปิดให้มีการสมัครผ่านระบบออนไลน์นะครับเพราะฉะนั้นผู้ที่มีความสนใจก็ลองสอบถามข้อมูลไปที่ สำนักงานจังหวัดของแต่ละแห่งนะครับซึ่งจะสามารถได้รายละเอียดเกี่ยวกับการรับสมัครนะครับหรือว่าเข้าไปค้นหาดูตาม เว็บไซต์ของจังหวัดนะครับหรือว่าเว็บไซต์ของหน่วยงานที่อยู่ภายในจังหวัดนะครับก็จะมีประกาศแล้วก็แนะนำช่องทางรายละเอียดของการสมัครไว้ นะครับก็ย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับเราเปิดรับสมัครตั้งแต่วันที่เก้าถึงวันที่สิบหกกรกฎาคมนะครับในรูปแบบวิธีการสมัครเนี่ยตอนนี้ในส่วนของกระทรวงมหาดไทยเนี่ยเรามีทั้งหมดสามตำแหน่ง นะครับก็คือตำแหน่งในส่วนของสำนักงานปลัดกระทรวงหรือว่าสำนักงานจังหวัดนะครับในส่วนของกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยและก็ในส่วนของกรมการพัฒนาชุมชน ผู้ที่มีคุณสมบัติครบถ้วนนะครับไม่ว่าจะเป็นจบ ขั้นต่ำในเรื่องของปริญญาตรีนะครับท่านก็สามารถไปยื่นสมัครนะครับแสดงความประสงค์สมัครผ่านระบบออนไลน์โดยหนึ่งคนเนี่ยสามารถสมัครได้ทั้งสามตำแหน่งนะครับไม่ได้มีข้อจำกัดนะครับเพื่อเปิดโอกาสให้ทุกคนได้มีโอกาสเป็นทางเลือกในการทำงานนะครับหากว่าผ่านการพิจารณาคัดเลือกทั้งสามหน่วยงานท่านก็สามารถที่จะตัดสินใจในการที่จะเข้าทำงานในหน่วยงานไหนก็ได้ในสามหน่วยในส่วนของกระทรวงมหาดไทยครับ
ค่ะ ถือว่าเป็นการเปิดกว้างในการรับสมัครที่จะช่วยเหลือแก่ผู้การจ้างงาน แก่ผู้ที่ได้รับผลกระทบจากโควิด สิบเก้า นี้ รวมถึงนะคะ เป็นการส่งเสริมให้บัณฑิตที่จบใหม่ ที่กำลังหางานได้มีโอกาสในการ ทำงานต่อเนื่องกันนะคะ โดยอยากให้ท่านผอ.นะคะ ช่วยมีแนะนำในเรื่องของ บทบาทหน้าที่ของพนักงานตำแหน่งแต่ละตำแหน่งว่ามีบทบาทพอสังเขปเบื้องต้นได้ไหมคะ
ครับผมในส่วนของกรมการพัฒนาชุมชนเนี่ยนะครับเราจะรับ พนักงานราชการเฉพาะกิจเนี่ยในในชื่อตำแหน่งว่าเป็นนักพัฒนาชุมชน นะครับซึ่ง ทั่วประเทศเนี่ยก็จะมีทั้งหมดสี่ร้อยหกอัตรานะครับแต่ละจังหวัดก็ตามที่ผมได้นำเรียนไปนะครับที่ตามที่ผมได้นำเรียนไปในช่วงต้นนะครับว่า ก็ขนาดเล็กขนาดใหญ่ขนาดเล็กขนาดกลางเนี่ยก็จะได้ประมาณก็จะได้รับการ จ้างงานนะครับห้า ห้า ห้าอัตราต่อจังหวัดนะครับส่วนจังหวัดขนาดใหญ่ก็จะได้หกอัตรา นะครับสำหรับบทบาทภารกิจของนักพัฒนาชุมชนในส่วนของกรมการพัฒนาชุมชนนะครับ ประเด็นหลักที่ท่านอธิบดีกรมการพัฒนาชุมชนท่านสุทธิพงษ์จุลเจริญได้ ให้แนวทางในเรื่องของการปฏิบัติงานของพนักงานพนักงานราชการเฉพาะกิจเนี่ยสิ่งแรกที่จะให้พนักงานราชการได้ลงไปขับเคลื่อนอย่างเป็นรูปธรรมก็คือเรื่องของการ ขจัดความยากจนและพัฒนาคนทุกช่วงวัยอย่างยั่งยืนตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ซึ่งเป็นนโยบายสำคัญเร่งด่วนของทางราชการ นะครับนอกจากนั้นเนี่ยนะครับนอกจากเรื่องของการขจัดความยากจนแล้วนะครับก็เป็นเรื่องของการพัฒนาและส่งเสริมการตลาดผลิตภัณฑ์ชุมชนและสินค้าโอท็อปออนไลน์นะครับซึ่งตรงนี้เนี่ย เนื่องจากสภาวะทางโควิดนะครับมีการแพร่ระบาดอย่างรุนแรงนะครับการเคลื่อนไหวการสัญจรออกไปนอกบ้านเพื่อไปจับจ่ายซื้อสินค้าหรือว่าการไปเดินตามห้างสรรพสินค้าหรือการจัดงานกิจกรรมส่งเสริมการตลาดต่างๆเนี่ยเป็นไปด้วยความยากลำบากนะครับก็อาศัยการจำหน่ายสินค้าออนไลน์เนี่ยจะช่วยให้ผู้ประกอบการสินค้าโอท็อปหรือว่าผลิตภัณฑ์ชุมชนที่อยู่ตามหมู่บ้านชุมชนตำบล ต่างๆเนี่ยได้มีโอกาสทางการตลาดที่เพิ่มมากขึ้นและนอกเหนือจากนั้นนะครับก็เป็นเรื่องของการส่งเสริมสนับสนุนการขับเคลื่อนกองทุนพัฒนาบทบาทสตรี นะครับซึ่งกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีท่านอธิบดีกรมการพัฒนาชุมชนเล็งเห็นว่า จะเป็นกองทุนที่เข้าไปช่วยสนับสนุนให้พี่น้องประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากโควิดเนี่ยได้มีช่องทางในเรื่องของการเข้าถึงเงินกู้เข้าถึงเงินทุนในการที่จะนำไปประกอบอาชีพนำไปแก้ไขปัญหาของครอบครัวของครัวเรือนนะครับก็เลยเน้นหนักในเรื่องของสามภารกิจตามที่ผมได้นำเรียนไปนอกเหนือจากนั้นเนี่ยก็จะมีงานอื่นๆอีกนะครับที่เป็นภารกิจของกรมการพัฒนาชุมชนที่ท่านอธิบดีก็จะได้มอบหมายภารกิจให้กับพนักงานราชการเฉพาะกิจเนี่ยไปขับเคลื่อน เสริมจากสามงานหลักที่ผมได้นำเรียนไปครับผม
ค่ะในส่วนของพนักงานเฉพาะกิจเราที่ได้รับมาจะมีสิทธิ์มีสิทธิประโยชน์ต่างๆอย่างไรบ้างอะคะ
ครับ พูดถึงพนักงานราชการเฉพาะกิจเนี่ยนะครับก็ก็จะเหมือนพนักงานราชการทั่วไปนะครับแต่เพียงแต่ว่าพนักงานราชการทั่วไปเนี่ยเราจะมีกรอบระยะเวลาของการจ้างงานเนี่ย สี่ปีนะครับส่วนพนักงานราชการเฉพาะกิจในครั้งนี้เนี่ยสี่ร้อยหกตำแหน่งที่เราจะจ้างในในห้วงเดือนสิงหากันยายนเนี่ยนะครับ จะมีระยะเวลาการจ้างเนี่ยสัญญาแค่หนึ่งปี นะครับสัญญาแค่หนึ่งปีส่วนสิทธิประโยชน์ ต่างๆที่เขาจะได้รับเนี่ยนะครับก็คงจะเหมือนกับพนักงานราชการทั่วไป นะครับผู้ที่ผ่านการพิจารณาจ้างจากทั้งสามหน่วยงานในในครั้งนี้นะครับส่วนคนที่ผิดหวังจากการจ้างงานนะครับเนื่องจากว่าตำแหน่งเรามีน้อยเนี่ยเราก็จะขึ้นบัญชีไว้ หนึ่งปีนะครับก็คือณวันที่สามสิบกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบห้าเนี่ยบัญชีการสอบการคัดเลือกครั้งนี้เนี่ยก็ก็จะหมดไป นะครับผมผมขออนุญาตนำเรียนถึง ขั้นตอนกระบวนการในการคัดเลือก พนักงานราชการเฉพาะกิจครั้งนี้นะครับ ประเด็นสำคัญก็คือว่า เนื่องจากว่าเรา ประสบปัญหาเรื่องของ การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า เนี่ยแล้วก็ทางสบคได้มีประกาศในเรื่องของการ กำหนด Social Distancing นะครับก็คือเรื่องของการ การจำกัดพื้นที่โซนนิ่งในเรื่องของการเคลื่อนย้ายไม่ว่าจะเป็นการเดินทางนะครับการพำนักอาศัยต่างๆเนี่ยครับก็จะเป็นปัญหาในเรื่องของการสอบการอะไรต่างๆเพราะฉะนั้น การรวมคนหมู่มากนั้นสบคก็ห้ามไว้นะครับไม่ให้เกินยี่สิบบ้างสามสิบบ้างห้าสิบบ้างเจ็ดสิบบ้างร้อยบ้างตามแต่แต่ละจังหวัดประกาศนะครับเพื่อเป็นการแก้ปัญหาในส่วนนี้นะครับกระบวนการในการสรรหาพนักงานราชการเนี่ยเราจึงกำหนดไว้ว่าเราวัดแค่สองส่วนนะครับส่วนที่หนึ่งก็คือเราวัดจากแฟ้มผลงานก็คือใครก็ตามที่มีความประสงค์จะเข้ามาทำงานเป็นพนักงานราชการเฉพาะกิจนะครับท่านจะต้องจัดทำแฟ้มผลงานของตัวเองมานะครับไม่ว่าจะเป็นตั้งแต่สมัยที่เรียนนะครับไม่ว่าจะเป็นตั้งแต่สมัยที่เริ่มทำงานไม่ว่าจะเป็นการทำงานทั้งภาครัฐภาคเอกชนต่างๆเนี่ย ท่านก็ต้องมีการสะสมผลงานที่ผ่านมาว่าไปทำอะไรที่ไหนมาบ้างมีความเก่งในเรื่องอะไรมีประสบการณ์ทำงานในเรื่องอะไรบ้างอันนี้จะต้องเอามายื่นประกอบในวันที่คณะกรรมการพิจารณาคัดเลือกนะครับอันนี้อันที่หนึ่ง อันที่สองก็คือจะเป็นการสอบสัมภาษณ์นะครับก็คือทางคณะกรรมการหรือว่าหน่วยงานเนี่ยเขาก็จะพิจารณาคัดเลือกจาก ทัศนคติท่วงท่าบุคลิกนิสัยใจคอความอดทน เรื่องของ แนวคิดวิธีการคิดนะครับในเรื่องของการทำงานความทุ่มเทเสียสละบ้างก็ขึ้นอยู่กับคณะกรรมการจะสามารถที่จะทดสอบผู้เข้าสอบได้นะครับเพราะฉะนั้นในหลักเกณฑ์การพิจารณาเนี่ยโดยหลักแล้วทั่วประเทศเนี่ยเราจะยึดสองส่วน อย่างที่ผมได้นำเรียนส่วนที่หนึ่งก็คือ วัดค่าจากแฟ้มผลงานนะครับถ้าหากว่ามีผลงานดีมีประสบการณ์ในการทำงานมีความสำเร็จจากการทำงานที่สามารถนำมาอ้างอิงกับคณะกรรมการได้ก็จะได้คะแนนสูงนะครับแล้วก็นอกเหนือจากนั้นเรื่องการสัมภาษณ์นะครับคุณ มีบุคลิกลักษณะที่ดีแต่งตัวเรียบร้อยสะอาดสุภาพนะครับมีทัศนคติที่ดีในเรื่องของการทำงานราชการการให้บริการประชาชนมีทัศนคติที่ดีในการทำงานกับคนหมู่มากนะครับสามารถประสานงานได้ติดต่องานได้สิ่งเหล่านี้เนี่ยสองส่วนนี้เนี่ยก็จะเป็นตัวในการพิจารณาคัดเลือกนะครับ ส่วน สิทธิประโยชน์อื่นๆนะครับก็จะเหมือนพนักงานราชการทั่วๆไปเพียงแต่ว่าในเรื่องของการลาเนี่ยเราเราจะห้ามในเรื่องของการลาไปประกอบพิธีฮัจญ์นะครับเราห้ามในเรื่องของการลาไปอุปสมบทนะครับซึ่ง ในในบทบาทของข้าราชการเนี่ยสามารถดำเนินการได้แต่ว่าในส่วนของพนักงานราชการเนี่ยเราจะจำกัดสิทธิ์ในส่วนนี้นะครับส่วนเรื่องการลาการลาคลอดบุตรการลากิจส่วนตัวการลาพักผ่อน การลาเพื่อรับราชการทหาร ต่างๆนี่นะครับก็จะเป็นไปตามมาตรฐานของระเบียบของข้าราชการทั่วๆไปด้วยนะครับ
ค่ะ ถือว่ากิจกรรมนี้หรือโครงการนี้นะคะ เป็นเรื่องที่น่ายินดีเป็นอย่างมาก ที่กรมการพัฒนาชุมชนกระทรวงมหาดไทย ได้มีโครงการที่เป็นประโยชน์ และมุ่งหวังที่ช่วยเหลือพี่น้องที่ได้รับผลกระทบ หรือได้รับความเดือดร้อนจากการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า และยังเป็นการช่วยเหลือบัณฑิตที่จบใหม่ให้มีงานทำได้อย่างแท้จริง สุดท้ายนี้ขอให้ท่านผอ.นะคะ ช่วยฝากถึงผู้ที่มีความสนใจเข้าที่สมัครมาเป็นพนักงานราชการเฉพาะกิจนี้ ว่ามีช่องทางติดต่อสอบถามรายละเอียดช่องทางไหนบ้างอีกสักครั้งหนึ่งค่ะ
ครับก็ย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับ พี่น้องประชาชนหรือว่านักเรียนนิสิตนักศึกษาที่จบการศึกษานะครับ ผู้ที่กำลังว่างงานผู้ที่กำลังสนใจในการที่จะเข้ามาทำงานนะครับผู้ที่กำลังเดือดร้อนทางครอบครัวที่ต้องการสร้างงานสร้างอาชีพสร้างรายได้ให้กับตัวเองนะครับก็ บัดนี้นะครับคณะ ทางกระทรวงมหาดไทยนะครับได้ได้ เปิดโอกาสให้พี่น้องประชาชนที่ผมได้นำเรียนเมื่อสักครู่นะครับได้มีโอกาสเข้ามาทำงาน เป็นพนักงานราชการเฉพาะกิจนะครับสัญญาการปฏิบัติงานหนึ่งปี นะครับตรงนี้เนี่ยเราเปิดรับวุฒิการศึกษาขั้นต่ำปริญญาตรีนะครับทั่วๆไปไม่จำกัดเอกวุฒิ ด้านใดโดยเฉพาะนะครับรับทุกวุฒิการศึกษานะครับทุกทุกแผนกการศึกษานะครับก็ ผู้ที่สนใจก็สามารถไปสอบถามนะครับหรือว่าไปเข้าไปดูในเว็บไซต์ของแต่ละจังหวัดนะครับของสำนักงานจังหวัดแต่ละจังหวัดนะครับการรับสมัครก็จะเริ่มตั้งแต่วันที่เก้ากรกฎาคมไปจนถึงวันที่สิบหกกรกฎาคมนะครับ ก็สนใจท่านก็เข้าไปสมัคร การสมัครครั้งนี้เนี่ยผ่านระบบออนไลน์โดยไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้น นะครับไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นเพราะฉะนั้น ก็อยากจะเชิญชวนครับพี่น้องประชาชน ได้สนองตอบต่อนโยบายสำคัญของรัฐบาลในการที่จะช่วยเหลือพี่น้องประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากโควิด สิบเก้า นะครับท่านสามารถที่จะไปสมัคร กระบวนการในการที่จะ ประเมินผล การคัดเลือกหรือว่าจะเข้าสู่กระบวนการสรรหาพนักงานราชการเนี่ยเราก็จะเริ่มประมาณปลายเดือนกรกฎาคมก็คาดว่าจะเริ่มพร้อมกันทั่วประเทศวันที่สามสิบเอ็ดถึงวันที่สองกรกฎาคมเป็นระยะเวลาสามวันนะครับที่จะประเมินความรู้ความสามารถทักษะและสมรรถนะของพนักงานราชการเพื่อที่จะ เพื่อที่จะได้คนที่ดีที่สุดแล้วก็มีความพร้อมมีความสมัครใจที่สุดมีความสามารถมากที่สุดนะครับเข้ามาทำงานร่วมกับ ร่วมกับทางราชการนะครับหลังจากนั้นเนี่ยก็ ประมาณสักไม่เกินวันที่ห้าสิงหาคมเนี่ยก็จะมีการประกาศผลนะครับแล้วก็พยายามที่จะให้เกิดการจ้างงานได้ภายใน ก่อนวันที่ภายในวันที่หกสิงหาคมนะครับทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยขณะนี้กรมการพัฒนากรมการพัฒนาชุมชนเองกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยเองแล้วก็สำนักงานปลัดกระทรวงมหาดไทยเองเนี่ยกำลังรอการจัดสรรงบประมาณในส่วนที่เป็นค่าจ้างจากสำนักงบประมาณอยู่นะครับเมื่อได้รับการจัดสรรงบประมาณมาแล้วเนี่ยคาดว่าหากกระบวนการสรรหาตัวบุคคลเนี่ยเป็นไปตามที่เรากำหนดไว้เนี่ย ประมาณวันที่หกสิงหาคมเนี่ยเราสามารถที่จะจ้างพนักงานราชการได้ปฏิบัติหน้าที่ได้อย่างแน่นอนนะครับก็ฝากไปยังพี่น้องประชาชนหรือว่านิสิตนักศึกษาที่เพิ่งจบการศึกษาหรือว่าผู้ที่สนใจผู้ที่ว่างงานอยู่นะครับ อยากจะลองเปลี่ยนงานดูอยากจะเข้ามาทำงานราชการดูเนี่ยนะครับก็สนใจก็ไปสมัครนะครับศึกษาได้ที่เว็บไซต์ของสำนักงานจังหวัดทุกแห่งนะครับเว็บไซต์ของสำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดทุกแห่งนะครับเว็บไซต์ของ สำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดทุกแห่งนะครับที่สามารถที่จะให้รายละเอียดในเรื่องของการรับสมัครกับทุกท่านได้ครับก็ฝากเรียนเชิญทุกท่านครับ
ค่ะ วันนี้นะคะต้องขอขอบพระคุณท่านผู้อำนวยการกองการเจ้าหน้าที่ท่านนพรัตน์ ธำรงทรัพย์เป็นอย่างสูงนะคะ ที่ได้มาพูดคุยกับเราในวันนี้ ได้มาแนะนำข่าวสารดีๆแก่พี่น้องประชาชนเป็นอย่างมาก วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ที่จบไปนั้นเป็นรายการพช.พบประชาชน ออกอากาศผ่านสถานีวิทยุกระจายเสียง เครือข่ายสมาคมสื่อช่อสะอาด สี่ร้อยยี่สิบเอ็ด สถานีทั่วประเทศ เศรษฐกิจฐานรากมั่นคง และชุมชนพึ่งตนเองได้ ภายในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ท่านสามารถติดตามรับฟังทางสถานีวิทยุแห่งนี้ได้ ทุกวันศุกร์เวลา สิบแปดนาฬิกาถึง สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาที สำหรับวันนี้ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุข สวัสดีค่ะ
เราทำไม่รำไรสร้างไว้ยิ่งกว่าเก่า สร้างไว้ยิ่งกว่าเก่าเกิดความสมบูรณ์พูนสุขเราร่วมกันช่วยปกครองท้องถิ่นเราหนักแรงแบ่งเบาเพราะเราสามัคคี รวยเพราะช่วยตนเอง เอาเรี่ยวแรงงานลงหว่านดินหากินเป็นสุข
หากินเป็นสุข
เราบุกเราทำไม่รำไรสร้างไว้ยิ่งกว่าเก่า
สร้างไว้ยิ่งกว่าเก่า
เกิดความสมบูรณ์พูนสุขสันต์เราร่วมกันช่วยปกครองท้องถิ่นเราหนักแรงแบ่งเบาเพราะเราสามัคคี ไทยเราทั้งชาติเป็นชะกาจยืนหยัดทุกคน น้ำใจเข้มข้นดังน้ำมนต์มหัศจรรย์ รักในเชื้อชาติ
รักเสมือนญาติ
รักแผ่นพื้นดิน
รักเป็นหากิน
รักเจ้าแผ่นดินท้องถิ่นเมืองไทยรักไว้ตลอดกาล สร้างหลักฐานและมีงานทำ ประกอบกิจกรรมร่ำรวยเพราะช่วยตนเอง
ทำงานกับรัฐบาลประสานประสม
ช่วยทมช่วยทำถนนบ่อน้ำต้องทำให้มี ขุดเราขุดให้พร้อมซ่อมเราซ่อมให้ดี สร้างกันทันที อย่าได้รีรอ ให้เราทั้งชาติเป็นชะกาจยืนหยัดทุกคน น้ำใจเข้มข้นดังน้ำมนต์มหัศจรรย์ รักในเชื้อชาติ
รักเสมือนญาติ
รักแผ่นพื้นดิน
รักเป็นหากิน
รักเจ้าแผ่นดินท้องถิ่นเมืองไทยรักไว้ตลอดกาล สร้างหลักฐานและมีงานทำ ประกอบกิจกรรมร่ำรวยเพราะช่วยตนเอง สร้างชุมชนไม่บ่นเลย
งานเราเคยไม่ย่อหย่อน
เราทุกคนเลือดชาวชนบททรหด มาเรามาพัฒนากันเอาแรงกันให้ลาล้นให้ปรากฏเร็วไวทำเข้าไป ไทยเราทั้งชาติเป็นชะกาจยืนหยัดทุกคน น้ำใจเข้มข้นดังน้ำมนต์มหัศจรรย์ รักในเชื้อชาติ
รักเสมือนญาติ
รักแผ่นพื้นดิน
รักเป็นหากิน
รักเจ้าแผ่นดินท้องถิ่นเมืองไทยรักไว้ตลอดกาล สร้างหลักฐานและมีงานทำ ประกอบกิจกรรมร่ำรวยเพราะช่วยตนเอง